สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาพบกับต้นอ้อนะคะ แล้วก็เหมียวเอง วันนี้เรามาเกาะล้านกันนะคะ จริงๆเรามากันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่สองของเราแล้ว เราก็เราไม่ได้ถ่ายว่าเมื่อวานเป็นยังไงนะคะ อันยองฮาเซโยค่ะ ค่ะแล้วก็ อ่ะเหรอ แล้วเราก็อยู่ที่หาดตายายนะคะ หาดสวยมาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะ ต่อไปนะคะเราจะไปหาดจอมเทียนกันนะคะ เราจะไปดูน้องหาด
จอมเทียนที่อะไร
หาดหาดเทียนเออ โอ้โลดเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดตายาย อ่ะเราก็กลับมาจากเกาะล้านกันแล้วนะคะอ้อช่วยรีวิวเกาะล้านทีค่ะว่าเป็นยังไง
รีวิวเกาะล้านแบบไวที่สุดนะคะก็คือว่า
ใช้เวลากี่นาทีวะเอ้ยชั่วโมงวะ
ประมาณสองชั่วโมงปะเราอยู่
เราอยู่ตรงนั้นประมาณสองถึงสามชั่วโมงได้เออ
ประมาณสองชั่วโมง แค่สองชั่วโมงประมาณดูหนังเรื่องนึงอะ
ใช่
ทำทุกอย่างไปสองเกาะกินข้องกินข้าวแล้วก็
ทำทุกอย่างกินข้าว
ระวังแขกทุกคนแขกเยอะมากแบบ
ใช่แล้วแบบน่ากลัวมากทุกคน
เราชีชอบเดินมาวุ่นวายอะแบบ อยากจะเข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ยคือชีทำกับทุกคนนะ
ใช่ คือ จริงผู้หญิงใครที่ใส่บิกินี่ก็คือระวังด้วยนะคะอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าของ
แบบ ถ้าเขาคุยด้วยอะไม่ต้องคุย
ของก็ต้องดูแลด้วยแต่ว่าฝรั่งเออแขกดีกว่าก็ต้องระวัง
คือฝรั่งเยอะแต่เขามากับเมียจ้าถ้าฝรั่งไม่มีเมียนู่นไป
ใช่
เกาะแบบสมุงสมุยพังงานนู่นนะ
ใช่ก็คือ
หรือแม้ก็แบบข้าวสาร
ถูก
ฝรั่งไม่มีเมียฝรั่งเมียแก่แล้ว หรือถ้าหนุ่มๆก็มากับเมียจบ <laughs> จบรีวิวค่ะ
จ บ จบรีวิวเกาะล้านนะคะเราไปสองเกาะแต่ว่าเกาะที่สองยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหมิวมีเวลากันแค่เออ
หาดค่ะหนู
หาดที่สองหมิวไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามีเวลาแค่แป๊บเดียวเองนะแล้วก็
เมื่อยมือแล้ว
โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้เหมียวกับอ้อจะไปไหนก่อนกลับบ้านค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะตอนนี้เหมียวกับต้นอ้อก็มาอยู่ที่ร้านหมูกระทะกันนะคะคือพวกเราหาร้านหมูกระทะแถวโรงแรมคือแบบว่าสองสามที่แล้วคือที่แรกเป็นไง
ไม่มีคนหมาหอนผีหลอกมาก
น่ากลัวมาก
บ้านผีสิงอะ
อันนี้คือทางเข้าลึกมากนะทุกคน แต่คือแบบราคาถูกมาก
ไม่ลึก
ไม่ลึกหรอ
ร้อยเมตรเองมั้ง
อ่ะไม่ลึกก็ได้ ไม่ลึกก็ได้แต่มืดอืม
แต่มันมืด เออ
เสร็จแล้วคือแบบคนเยอะมาก คนเต็มเลย ก็คือมาได้นะ ใครที่มาพัทยาก็มาได้นะคะ พวกเราพักกันที่โรงแรมเบสตันนะคะ ก็ใครที่ สนใจก็เออ
The Best
The Beston
อันนี้อยู่หลัง The Beston ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือปักหมุดแล้วก็มาได้เลย ชื่อร้านว่านัดจิ้มจุ่มหมูกระทะนะคะ เออ แล้วคือน้องก็คือน่ารักมาก ทุกคนดู มันคือแบบ มันคือที่สุด บาย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ คือร้านนี้เซอร์ไพรส์มาก คือมีขนมปังนึ่งสังขยาด้วย มีน้ำแข็งด้วย นี่แล้วก็มีส้มตำให้ทำเองนะ ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่า
อืม
คือมันแบบสุดยอดคุ้มมากร้อยเท่าไหร่นะแปด
ร้อยแปดสิบแปด
เออร้อยแปดสิบแปดนะคือมันดีมากทุกคน อืม ได้ 안녕하세 요
안녕하 세요
ตอนนี้ <laughs> เมียวมิดา
ฮานอยมิดา
ตอนนี้เราอยู่ที่ เออเขาเรียกอะไรนะ
Walking Street ค่ะ
Walking Street หรือที่เรียกกันว่าถ้ามา
ข้าวสารสองจ้า
ใช่ ถ้ามาตอนคืนคือข้าวสารสอง
ข้าวสารสองเลยหันไปดิ
อาหารแพนให้แพนให้
ข้าวสารเลยถ้าข้างๆมีร้านสักอ่ะถูกต้อง
ถูกต้อง แล้วคือแบบเราไม่ได้เก็บภาพตอนกลางคืนนะ เพราะว่าวันนั้นคือแบบไม่ได้ตั้งใจจะถ่าย vlog แล้วพอคิดได้ว่าจะถ่ายก็เลยเออเอามาให้ดูตอนเช้า เลย เพราะว่า
ล็อบสเตอร์
ฮะคืออะไร
โอ้ยสัตว์กุ้งมังกร
มีตังค์เหรอ ดูโง่เลยอะ
จ้าดูนะก็รู้หนู
ครับ ถ้าถ้าไม่มีอ้อคือมันจะไม่โบบายเลยนะเว้ยเพื่อน
จ้า
จริง แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่กันนะคะ ซึ่งมันต้องผ่านทางนี้แล้วก็ ไปขึ้นรถที่ไหนอะกลับบ้าน
ท่าเรือแหลมบาลีฮายจ้า
โอเค ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงก็คือ คาเฟ่เลยละกัน เพราะว่า
สองหมื่นหกหกหกสิบสี่
เพราะว่า ตอนนี้เราโอ้โหแดดแบบจุกมาก ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย เพราะว่า Walking Street ไม่มีอะไรเลยต้องมาตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็ใครอยากดูปิงปองโชว์นะคะ
มาได้นะคะถ้าไม่อยากแค่ไม่อยากดูก็มาเฉยๆก็ได้เขามีโบรชัวร์ให้ดูคือร้านแรกๆถ้าต้นถนนน่ะจะมีแต่มีแต่ตัวหนังสือเป็นเมนูถ้ามากลางๆหน่อยเนี่ยจะมีรูป
<laughs> ยังไงไหนเล่าสิ <laughs> อ่า อืม ใช่นะคะ
แบบเผื่อใครนึกไม่ออกว่าปิงปองโชว์มีอะไรเดินเข้ามากลางซอยเนี่ยตรงเนี่ยร้านขนมหวานเนี่ยหันไปดิ
นี่แถวแถวนี้
แถวเนี้ยจะเริ่มมีจะเริ่มมีเป็นแบบรูปภาพประกอบละ
รูปภาพให้ดูแล้ว นะคะ
ช็อกอะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่บ้านเลซอยก็คือจะเล็กหน่อยค่ะจะยากนิดนึง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะนั่งรถกลับไปที่กรุงเทพแล้ว ซึ่งเราอาจจะไม่ปิดคลิปกันที่กรุงเทพ แต่ว่าแค่จะบอกว่า เราจะกลับกันแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมินิบัสทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเท่าไหร่
ขามาร้อยห้าสิบขากลับร้อยหกสิบ
ใช่ ก็มาขึ้นที่หาดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ท่าเรือแหลมบาลี
ท่าเรือ อืม มาขึ้นกันได้นะคะทุกคน ใครที่อยากจะมาเกาะล้านหรือว่ามาพัทยาก็ขึ้น ถูกกว่านะ แล้วก็มีข้อแนะนำเกี่ยวกับการเดินขึ้นรถที่นี่ก็คือ เรียก Bolt ได้ อย่าขึ้นมอเตอร์ไซค์เด็ดขาด
เช็คราคาใน Bolt ก่อนแล้วค่อยขึ้นมอไซค์ก็ได้
ใช่ ใช่เพราะว่าคือขึ้นได้แหละแต่ว่าแบบ
แต่ Bolt มันจะช้าสักแบบสิบบาทอะ
ใช่ใช่แต่ว่าแบบนี่โดนมอไซค์กันแบบเจ็บมากคือคืออะขอเมาส์ขอเมาส์คือตอนแรกอะเราขึ้นมาเขาบอกสี่สิบบาทใช่ป่ะไปโรงแรม
เขาบอกว่าสี่สิบ
ใช่ต่อคนนะ
ไม่ตอนแรกเขาพูดว่า
ว่า
สี่สิบแล้วเขาก็พูดว่าไปเนี่ย
อ่า
คันเดียวกันคนละสี่สิบนี่ก็งงว่า
ใช่
ฮะคันเดียวแปดสิบบาททำไมไม่นั่งแยกกันสองคนสองคัน่
เออ ใช
ก็เลยว่าจะนั่งสองแยกคันได้ไหมคะ
อ่ะ
แบบก็ไปคันเดียวกันรถมันใหญ่
เออ
แล้วสุดท้ายก็ได้นั่งคนละคัน
ใช่
พอไปถึง จะจ่ายเงินฉันไปถึงก่อนฉันบอกว่าสี่สิบใช่ไหมคะฉันก็หยิบนับเหรียญให้มีสี่สิบพอดีเป๊ะ
อืม อืม ใช่
ฉันก็ไม่ได้พูดอะไร
แต่เนี่ยลงมาแล้วนี่ก็ให้แบงค์ห้าสิบไปแล้วก็แบบพี่คะตั้งทอนค่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมาคนละคันเนี่ยคนละห้าสิบนะนี่ก็แบบเอ้า
แล้วชีก็หันไปพูดกับคันฉันว่า
หันไปหานี่ เออ
มาคนละห้าสิบ
ใช่แล้วนี่ก็แบบเอ้าอะไรเงี้ยก็เลยเออไม่เป็นไรแต่น้อยก็คือหลังจากนั้นก็คือจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นวินอีกเลยแล้วก็จะเรียกโบลแล้วก็
เอ้า คือจริงๆอะ
สองแถว
อยากจะด่าเหมือนกันแต่กลัวเขาเอาปืนยิงหัวบอกว่าไม่ใช่บ้านเรา
ใช่
ไม่ใช่ถิ่นเราอะตามถิ่น
ก็ต้องทำตัวน่ารักน่ารักนิดนึง ก็อันนี้เป็นข้อระวังไว้นะคะ
น่ารัก
โอเคไว้เดี๋ยวเราขอนอนก่อนแล้วก็ถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เหมียวกับต้นอ้อก็ถึงห้องกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้จะมาสรุปค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้ไปคลิปด้วยกัน
น้อง น้องเป็นอะไรคะ น้องเป็นอะไร
ต้นอ้อปวดฉี่ทุกคนแล้วคือแบบปวดตั้งแต่พัทยาคือทนมาสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอ้อมันจนทนไม่ไหวก็คือลงพระรามเก้าก่อนแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเจอกันที่จตุจักรแล้วก็แยกย้ายกันที่จตุจักรนะทุกคนแล้วคือแบบมันทิ้งสัมภาระไว้ให้เหมียวเยอะมาก ก็คืออาจจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วก็เป็นเหมียวคนเดียวนะก็เดี๋ยวจะรวมค่าใช้จ่ายให้ว่าคือค่าใช้จ่ายทั้งค่าโรงแรมค่าเรือค่ารถไปกลับอะไรเงี้ยคือคร่าวๆแล้วอ่ะเหมียวก็อ้อจ่ายกันไปคนละพันห้านะตกคนละพันห้าคือค่า Bolt ค่าอะไรด้วยอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ส่วนเป็นค่าใช้จ่ายจีปาถะก็คือรวมๆแล้วสองคนเนี่ยสามวันสองคืนเราใช้กันประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะทุกคนคืออาจจะเยอะเยอะมากคือปกติไม่เคยใช้เงินกันเยอะขนาดนี้นะเพราะว่าปกติไปเที่ยวกันก็คือจะจำกัดงบกันมากๆแล้วก็อาจจะไปด้วยหลายคนอะไรเงี้ยแล้วนี่คือไปกันสองคนแล้วคือปล่อยใจมากคืออยากจะไปไหนก็ไปคือแบบจะชิลเลยทุกคนแล้วเออมันก็แบบมีความสุขแล้วก็คือขอโทษด้วยถ้าตัดคลิปนี้ออกมาแล้วแบบงงๆเพราะว่าเหมียวก็อ้อเพิ่งคิดได้กันวันที่สองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออทำกันเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยแล้วก็ใครอยากจะมาเกาะล้านนะทุกคนเดี๋ยวเหมียวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปว่าค่าใช้จ่ายเหมียวแบบใช้ไปเท่าไหร่นะทุกคนก็คือไปดูกันท้ายคลิปได้เลยแล้วคือแบบอยากจะบอกว่าแบบลุงลุงป้าป้าที่นั่นคือน่ารักมากคือลดให้เราแบบลดสุดๆเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาคือใจดีมากแล้วก็คือ มันก็ happy อะทุกคนแล้วแบบเหมียวก็อ้อก็ happy มากถึงอาจจะเจอเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครติดตามพวกเราก็อยากจะฝากติดตามด้วยเพราะว่าเหมียวอาจจะทำคลิปปีใหม่หรืออาจจะเป็นคลิป เออทริปเดือนมิถุนาของพวกเรานะ ก็คือใครสนใจก็เดี๋ยวไปตามดูกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย